นี่แหละคือความไม่เข้าใจเลย ก็เอาละคนชอบชอบศอลาวาตนบีไม่เป็นอะไร ถ้าจะศอลาวาต ศอลาวาตนบีเนี่ยแปลว่าขออัลลอฮ์ทรง ประทานความสุขให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันนี้ไม่เป็นอะไร นะไม่ได้อันนี้เราขออัลลอฮ์ให้ประทานศอลาวาตความสุขสันติสุขให้กับท่านนบี ไม่แต่ให้ไปไปขอให้นบีช่วยให้เราได้อันนี้เรียบร้อยเลย ทั้งนั้นละทั้งอินเดียทั้งซีอะไร อินโดนีเซียเนี่ยโยนอะไรต่ออะไรอะไรใส่กันเข้าไปนะ อ่ามีนี่มีศีลอยู่ก็โยนไปในที่อะไร ตอนนี้มีเปล่าไปนะ อินนาลิลลาฮ์วะอินนาเพราะความไม่ได้เรียนเนี่ยนะครับนะ ผู้ใหญ่พูดไว้นะครับคนที่เรียนศาสนากับคนที่ไม่เรียน คนที่เรียนเนี่ยคนที่รู้เรื่อง ศาสนาเนี่ยนะครับ <coughs> การ เข้าสวรรค์ของเขาเนี่ย นะถ้ารู้เนี่ย นะใกล้เหมือนกับตาขาวกับตาดำคนรู้แต่ถ้าไม่รู้ล่ะ นะ ใกล้ไกลยิ่งกับฟ้ากับดิน ก็ไม่ได้เรียนแล้วก็อย่างนี้ทำไมจะ ก็เมื่อกี้เอาไปแล้วนะครับอ่านกันอยู่นั่นแหละทุกวันเนี่ยนะครับ ยาอักรมัลคลกิมาลีมันอาลูซูบิฮิซิวากะอินดะฮุลูลิลฮาดิซิลอามามีแต่ก่อนผมอ่านไม่เป็นหรอกเฮ้ยได้วะนี่มันพูดได้ยังไงวะทุกวันเลยผมยังเด็กอยู่เลย ก็ไปเจอโอเรียบร้อยเลยเว้ยนะ ไอ้เรื่องนึงไหมเรื่องโกหก มันนายเอ็นช่วยแปลหน่อยนะ นี่เขาเขียนเรื่องเขาเรียกว่า มีการฉีดสีตีไข่เนี่ย ฮะฉีดไข่ตีไข่ใส่สีแล้วก็ใส่กำมะยานไปเรื่องไม่มีหรอก ฮะ เขาเขียนว่า ในวันที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประสูตินั้น ฮาดรอุมมะฮูไลละตะเมาลิดิฮีอาซียะตุ วะมารยมุ ฟีนิสวะตินมินัลฮะซีเราะติลกุดซียะ วะอะคซะฮัลมะคาดุฟะวะลดัตฮุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนูรยะตะละละอุสนาไม่ไม่ขึ้นยืนแล้วนบีคลอดแล้วเนี่ย นี่ไม่ได้เรียน <laughs> ตอนนี้นบีคลอดแล้วทำไมไม่ยืนล่ะ อ้าวแปลหน่อย <coughs> นี่อันนี้เรื่องโกหกที่ว่าโกหกเนี่ยเพราะในชีวประวัติชีวซีเราะห์ของท่านนบีมีเดี๋ยวท่านดู ก็บอกว่าในคืนฮาดรอุมมะฮูไลละตะเมาลิดิฮี ในคืนที่ มารดาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ประสูตินั้นนะครับ ฮาดอรอ ได้มีพระนางอาซียะห์ ไปร่วมในคืนนั้นด้วยอาซียะห์เป็นใครรู้ไหม เมียฟิรอูนบินติมะซาฮิมภรรยาฟิรอูนเป็นศัตรูตัวฉกาจนะครับ เป็นศัตรูตัวฉกาจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว อาซียะห์เนี่ยแกรับอิสลามแล้วก็ใน บันทึกบอกว่าอาซียะห์เนี่ยแกไปอยู่ในสวรรค์ชั้น สูงสุด เห็นไหม คนที่หนึ่งก็แสดงว่าคนดังเนี่ยคนที่สองว่ามารยัม ที่ไปร่วมในพิธีคลอดของท่านนบีแม่น่าสนใจไหม <laughs> นะอ่ะทั้งหมด ฟีนิสวะตินมินัลฮะซีเราะติลกุดซียะห์ รวมอยู่กับหมู่นาง อะไรสวรรค์ อันบริสุทธิ์ วะอะคอซะฮัลมะคอด พอไปร่วมแล้วทันใดนั้น มารดาของท่านนบีก็ทรงเจ็บท้องใช่ไหม ก็เจ็บท้องแล้วฟาวะลาดัตฮูและนางก็ได้คลอดท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันนี้เรื่องเมาลิดและวันเกิดแหละฮะ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้ววะลาดัตนูรยะตะละละอุ สนาแล้วก็มีรัศมีนะครับแจ่มจรัส ที่ผมบอกว่านี่เรื่องโกหกเนี่ย ใครตอบได้ไหมโกหกตรงไหน ฮัสซัน เออมีอาซียะห์มานะ คนละยุคคนละไหนกันเลยตั้งสมัยฟาโรห์เนี่ย เขาเรียกว่า ใส่สีตีไข่ อาจารย์แถวบ้านผลเนี่ยตายไปแล้วแถวนี้อยู่แถวนี้นะ ก็มีคนไปแอบถามว่าอาจารย์เนี่ย ไอ้ บัรซันญีตอนที่บอกว่า อาซียะห์ มารยัมมารยัมนี่เป็นภรรยาของอิมรอนนะครับ ได้มาร่วมในพิธีคลอดด้วยเนี่ยถามว่าจริงไหมเนี่ย ฟังอาจารย์ตอบนะ เขาถามว่าเหตุการณ์เนี่ยมีจริงไหมในประวัตินะอาจารย์ตอบว่าถ้าอัลเลาะห์จะให้มาก็มาได้ ไอ้สันขวานเลย ไปคนละเรื่องเลย ถ้าเราจะให้มาก็มาได้กูไม่ได้ถามมึงว่ามาได้หรือเปล่า ถามว่าในประวัติมันมีจริงหรือเปล่า ไม่มีหรอกนี่ผมบอกว่าเอาเรื่องโกหกมาใส่แล้วพวกเราก็อามีนอยู่นั่นแหละนะ ฮะ